สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาทานอาหารแซ่บๆนะคะ เป็นอาหารซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆคะวันนี้เน้นผักนะคะ ทานผักเยอะๆนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ นี่นะคะจะเป็นนะคะกุ้งนึ่งแล้วก็นะคะหอยแครงลวกนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตำน้ำจิ้มกันสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะทำเองเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะก็จะมีถั่วตัดนะคะ มีมะนาวนะคะ มีน้ำกระเทียมดองรากผักชีนะคะ เพื่อนๆค่ะน้ำตาลปิ๊บนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะแล้วก็ตำพริกนะคะ พริกเขียวพริกแดง พริกขี้หนูสวนของเราเองจากสวนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เน้นผักอ่ะ เน้นผักเน้นสมุนไพรนะคะ เพื่อนๆคะมาชมมาชิมให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคะแซ่บๆไปด้วยกันนะคะ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เพื่อนๆคะ สองพันยี่สิบหก ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของมอคค่าทุกท่านเฮงเฮงปังปังมีความสุขเจริญเจริญเงินทองไหลมาเทมาเป็นร้อยล้านพันล้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาส่งความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ มาสวัสดีปีใหม่ของวันแรกของปีใหม่ด้วยนะคะ พร้อมอาหารแซ่บๆมาฝากด้วยค่ะ เน้นผักนะคะยังยังวงเล็บอยู่เลยเขาเน้นผักนะคะทานผักเยอะๆนะคะ เพื่อนๆคะจะได้หุ่นดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้พามอคค่ามาสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมผมนอนหลับแล้วครับผมนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ของวันนี้วันแรกนะคะ ให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ มาแซ่บๆไปด้วยกันค่ะ ทานผักสดๆจากสวนของเราเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แซ่บๆค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ แซ่บๆค่ะ เน้นผักค่ะ